กินนะ ผักขะแยง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจทุกๆคนค่ะ สวัสดี
อยากซื้อกับ
เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ พี่น้อง
พี่ตามอยากซื้อกับข้าวแม่ตามอยากซื้อกับข้าว
เฮ็ดอีหยังแน่เนาะค่ะวันอาทิตย์ จ้า อันนี้ลูกสาวค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะลูก สวัสดีหน่อย
อยากซื้อกับข้า
เอาดอกบัวตูมก่อน
ว
ดอกบัวตูมก่อน
อยากซื้อกับข้าว
เดี๋ยวคุณแม่พาไปค่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว เร็วหันมาดอกบัวตูมก่อน
มัน รถเหรอ
<laughs> ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นกำลังเอาหญ้านะคะ ออกจาก แปลงดอกไม้ แปลงดอกไม้หน้าบ้านค่ะ เพื่อนๆ กระปลูกไว้ ตรงด้านหน้า นี่ค่ะ ดอกไม้พันธุ์นี้นี่ปลูก ไว้โดนละค่ะเพื่อนๆ เวลายาวเฮาก็ตัด พอตัดแล้ว พอตัดแล้วมันก็ปงใหม่ มันก็ออกดอกใหม่ค่ะ ได้หลายรุ่นแล้วค่ะ ปลูกเทื่อเดียวคุ้มแฮงค่ะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเป็นต้นยาว ต้นมันยาวเพื่อนๆก็ ตัด ตัดออกเลยก็ให้มันงอกใหม่ค่ะ มันจะมันก็เกิดใหม่ ก็ออกดอกใหม่ ปลูกเทื่อเดียวแต่ว่าเกิดได้หลายรุ่นค่ะ ตอนนี้เอาหญ้าออก ค่ะ พ่อบ้านพ่อบ้านจะมักปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ จะชอบปลูกต้นไม้นี่ ก็จะดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เพื่อนก็จะดูแล ต้นไม้ต่างๆ ไม้ประดับรอบบ้านค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนค่ะ ก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆ อยู่บ้านนี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นต้นพุทธค่ะ พุทธรักษาค่ะเพื่อนๆ นี่ เป็นต้นดอกพุธ ก็ได้ต้นนี้ละค่ะ เก็บถวายห้องพระประจำค่ะ ออกดอกให้ตลอด ค่ะ ดอกงามค่ะ ปลูก บ่ได้ปลูกลงกระถางค่ะ ปลูกใต้ดินเลย แรกๆก็เลี้ยงในกระถางแหละ แต่ว่า อยากให้มันต้นสูงนะคะ ก็เลย ก็เลยเอาลงดินค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น เป็นไผ่ค่ะ เป็นต้นไผ่ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นไผ่ ตัวนี้เป็นต้นเฟิร์นค่ะ ใบเฟิร์น นี่เป็นต้นนางกวักค่ะเพื่อนๆ ต้นนางกวักเป็นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ สุปีจะออกดอกค่ะ แต่ปีนี้บ่ทันเห็นดอกอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ พ่อบ้านเพิ่นจะเลี้ยงไว้ค่ะ ตัวนี้เป็นต้น เป็นต้นดอกโมกค่ะ ถ้าดอกมันก็จะเป็นดอกสีขาวค่ะ หอมหอม มันจะหอมช่วงยามมื้อคืนค่ะ ยามคืนจะส่งกลิ่นหอม หอมหอมรอบบ้านค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นว่าน ว่านนกคุมค่ะเพื่อนๆ ที่เคยถ่ายทำลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ค่ะ นี่ใบมันก็จะเป็นลักษณะคือ คือนกขุมค่ะเพื่อนๆเลย ปีนี้บ่ทันออกดอกอยู่ค่ะ
ตู ลาตู
ปีนี้ก็บ่ทันออกดอกอยู่
ละจีจี
อ่ะ
เดี๋ยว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 หนูต้องนอน
นี่ นะคะเพื่อนๆ
ละจีจี หนูละต้องละจีจี
สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจก่อนคนดื้อ พ่อบ้านเพิ่นก็จะดูแลต้นไม้รอบบ้านค่ะ เพิ่นชอบปลูกไม้ประดับนะคะ ตัวนี้เป็นต้น ตัวนี้เป็นต้นสาเกค่ะเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้เป็นต้นสาเก มันต้นต้นนี่ออกลูกละลูกนึงค่ะ เอามาเชื่อมแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ
แม่จ๋า
ต้นสาเกข้าวเหนียวค่ะ
อยากไปซื้อของที่
เออ
ที่
ตัวนี้เป็น
นู่นละ นู่นละเอาจินจู
ต้นโมกค่ะ ดอกโมก
ละจินจู
ดอกโมกค่ะเพื่อนๆ ก็จะปลูกดอกโมกไว้รอบบ้าน จ้าลูก
มานี่เร็ว
ลูกสาวเริ่มงอแงแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจก่อนสิคะ หายหรือยัง
สวัสดีค่ะ
หายหรือยังไม่สบาย เป็นไข้หวัด
หายลัง
อาร์เอสวี หายหรือยังคะ
หายลัง
หายหรือยัง มีน้ำมูกหรือเปล่า
หายลัง ไม่ม
ไม่มีแล้วกินไอติมได้หรือเปล่าคะ
ี ได้
ได้แล้วเหรอ จริงเหรอ หายหรือยังเจ็บคอนั่น หายหรือยังคะ
หาย
ลูกสาวไม่สบายค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเป็นไข้ เพื่อนเป็นไข้หวัด คุณหมอว่าเพื่อนเป็นไข้หวัด อาร์ เอส วี ค่ะ ติดมาจากหมู่น้ำกัน หมู่ หมู่ที่เรียนน้ำกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอาการดีขึ้นละ ล่าเริง สดใสล่าเริง
แม่จ๋า
คือเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ แต่ก็ยังให้กินยาคือเก่า เพราะว่าให้เชื้อมันหาย ระวังตกนะคะ ระวังตกนะคะ คนสวย
แม่จ๋า
จ้าลูก
จับให้หน่อย
จับเหรอ อ่ะ ให้คุณแม่จับ อ่ะ ลง
กระโดด
กระโดดสิคะ กระโดดได้หรือเปล่า ระวังด้วย ชึบ
อ่ะ
เออ ปะ ปะไปนู่น
หลานจูจู
ไปนู่น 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 อันนี้เป็นต้นไทรค่ะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับ ข้างหลังข้างหลังมันก็จะเป็นสวนค่ะ เพื่อนๆ
หนูอยากกินเควส
เป็นสวนหลังบ้าน
หนูอยากเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพ่อเอาให้ไปไปให้คุณพ่อ คุณพ่อเอาให้นะ อันนี้เป็นต้นบักนาวค่ะเพื่อนๆ พึ่งพึ่งออก หน่วยให้บกี่หน่วยค่ะ ตัวนี้เป็นต้นดอกไม้
จะกิน
ไม้ดอกไม้ประดับต้นจำชื่อบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะค้นหาค้น
พายพาย
หามาเว้าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ คลิปต่อไปนี่แหละ ตัวนี้เป็นต้นทุเรียนค่ะเพื่อนๆ ปลูกได้ ห้าห้าปีค่ะปีที่ห้าค่ะเพื่อนๆรอลุ้นอยู่ว่าสิออกหน่วยให้บ่ สิรอดบ่ <laughs> อันนี้เป็นต้นขนุนพันธุ์เพชรดำรงค่ะ ให้หน่วยล่ะค่ะเพื่อนๆ ดกดก ต้นนี้ ดกแห้งดกสุปี อันนี้เป็น ดอกเอื้องค่ะ ดอกเอื้องไม้นาค่ะ เคยถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ค่ะ เป็น เป็นดอกไม้ที่หาดูยากแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น เป็นพันธุ์ไม้ต่างๆที่เตรียมอนุบาลลงลงไว้อยู่สวนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะผู้ดูแลไม้ดอกไม้ประดับอยู่บ้านในการดูแลสวนค่ะ เป็นพ่อบ้าน
ไปเข้าบ้านทีนี้
หนูอยากกินเควส
ฮะ
เดี๋ยวให้พ่อเอาให้
ฝนตกใส่
ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ทักทายเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไปเก็บ
สาวหน่อยเริ่มงอแงแล้วค่ะ
ไปเอาคู่น้อยมาคู่ดะคู่สีอะไร
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะทักทายวัน
คู่สีบูมาคู่น้อยหนูอยู่ไหน
วัน เสาร์วันอาทิตย์นะคะ
เอามาใส่เคฟแล้ว
ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ
ถอดรองเท้าด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ